พอเลิกเล่นนั้นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ออกติดกัน2งวดเลยนะคะ89กับ43เป็นยังไงล่ะเฮ้ยถูกไหมล่ะ ถูกก็มาเงกนี่ <laughs> ซื้อมา2ปีไม่ออก
น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะมาเก็บไข่เป็ดกันดีกว่าช่วงนี้บ้านดงมันเขามีงานนะ เสียงกันตรึมดังมาเชียว เสียงกันตรึมคุณน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ เขามีงานอะไรก็ไม่รู้ มาเก็บไข่ดีกว่าจ้า จะได้กี่ฟองเนาะลูกค้าเขาก็สั่งกันรัวๆเลยนะคะเนี่ยนี่ได้เยอะอยู่นะถือว่าโอเคอยู่9ฟอง9ฟองนะจ๊ะ ฟองใหญ่ๆด้วย <laughs> เก็บที3ฟองเลยจะตกแตกล่ะ <laughs> ไม่สดชื่นเลยค่ะอากาศมันร้อนปุ๊บปั๊บ บางวันช่วงเช้าก็อากาศดีๆนะคะลมเย็นสบายบางวันก็ร้อนไม่มีลมเลย1 2 3 4 9แล้ว10 16แล้วนะจ๊ะตรงนี้อ่ะนับ ไม่นับ1 2 3แล้ว นี่ฮะ เมื่อวานไปส่งเพื่อนก็ยัง ขาดอะไรนะ ขาด2ฟองเดี๋ยวส่งตามทีหลังนะคะ ส่งตามทีหลังได้อยู่ใกล้ๆกันถ้าอยู่ไกลก็ไม่ไหวนะคะอยู่ไกลแล้ว <laughs> ส่งตามทีละ2ฟองไม่คุ้มค่าน้ำมันแน่ๆเลยค่ะ มาตรงนี้ต่อนะคะ17 18 19แล้วนะคะ19 19แล้วก็20กี่ฟองมีหรือเปล่าเนาะทำไมเงียบๆหงอยๆเงาๆโอ้ยปิดสมิดชิดเลยนะคะ20ตรงนี้อีก6ฟองนะคะก็เป็น26ฟองนะคะ26ฟอง ไข่เป็ด สดๆเก็บใหม่ๆใหญ่ๆทุกวัน คัดไซส์แยกขายค่ะ เล็กก็ขายตามเล็กใหญ่ก็ขายตาม ใหญ่นะจ๊ะไม่ได้ขายคละไซส์เหมือนเมื่อก่อนเลยนะจ๊ะไม่ได้ค่าหัวอาหารเลยจ้าขายมั่วไปหมดเลยนะคะขายไม่เป็นเลย ไปดูท้องตลาดเลยเขาขายกันยังไง สายตาพิฆาตพี่น้อง เกือบเดินเหยียบ โอ้ยเนาะ26 27ฟองนะคะตายแล้ว มาอะไรนี่เงียบมิดอย่างเงี้ยเกือบไม่เห็นเลยนะคะนี่มาลุ้นตรงนี้ต่อจะได้กี่ฟอง โอ้ยงวดนี้ต้องเล่น29แล้วมั้งนี่ เล่นอะไรพี่น้อง พอเลิกเล่นนะทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ออกติดกัน2งวดเลยนะคะ89กับ43เป็นยังไงล่ะเฮ้ย ถูกไหมล่ะ ถูกก็มาเงกนี่ <laughs> ซื้อมา2ปีไม่ออก9จ้า29จ้าไข่เป็ด29นะจ้า ไม่ถึง30เลยนะคะเดี๋ยวนี้หายไปฟองหนึ่ง เดี๋ยวต้องเดินไปหาก่อนละ เดินไปหาก่อนดีกว่า อาหารเมื่อคืนเขาก็กินเหลือนะคะแล้วก็เอาออกมาล้างนะคะล้างกะละมังให้สะอาด อาหารที่เหลือเช้ามาเขาไม่กินนะคะเป็ดบ้านนี้โอ้โหไฮโซมากล้างนะคะล้างไออาหารเมื่อคืนออกนะคะเทน้ำออกแล้วก็ ล้างกะละมังให้สะอาดแล้วผสมใหม่นะคะเขาถึงจะกินนะคะเป็นเป็ดโอ้โห ใครว่าเป็ดโง่เอ้ยไม่โง่นะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจนจบคลิปนะคะลาไปกับไข่เป็ดสวยๆฟองใหญ่ๆนะคะทำไข่เจียวเป็ดใส่ชะอมอร่อยมากๆเลยค่ะเหลืองๆหอมๆนะคะไม่คาวนะคะ แล้วก็อาแม่แยกไซส์ไว้นะคะแผงนี้150 บาทนะคะแล้วก็แผง130 บาทนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะรวยๆวันนี้จ้าเฮงๆจ้า